เป็นคลิปตัวอย่างจากเชียงใหม่ไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนเส้นที่ใกล้ที่สุดและโค้งที่สุดนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาชมเส้นทาง รีวิวเส้นทางเชียงใหม่ไปปายไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เส้นทางมีสามทางเลือกนะครับ เส้นทางที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นเส้นทางเชียงใหม่ผ่านอำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็ไปอำเภอปายแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะใช้ หนึ่งศูนย์เก้าห้า ระยะทางก็ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะทุกคนเส้นที่ผ่านอำเภอปายไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นเส้นทาง ใกล้ที่สุดและโค้งที่สุดนะครับ เส้นทางที่สองก็จากเชียงใหม่ไปอำเภอจอมทองขึ้นดอยอินทนนท์ไปอำเภอแม่แจ่มเข้าขุนยวมแล้วก็ไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีระยะทางก็ สองร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะทุกคน ก็จะมีโค้งเฉพาะช่วงลงดอยอินทนนท์มาก่อนเข้าอำเภอแม่แจ่มนะครับ ก็จะโค้งน้อยกว่าเส้นปายนะครับ แต่เส้นนี้ก็มีทางลัดนะครับ เส้นที่ตัดไปป่าบงเปียง แล้วก็เลี้ยวขวาไปอำเภอขุนยวมนะครับ เป็นทางเลือกนะครับ ส่วนเส้นทางที่สามเริ่มจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ มาอำเภอจอมทองนะครับ ไปอำเภอฮอดนะครับ ผ่านป่าสนนะครับ แล้วก็เข้าแม่เสรียงเข้าแม่ลาน้อยนะครับ แล้วก็ผ่านอำเภอขุนยวมไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ระยะทางก็ สามร้อยห้าสิบ เส้นนี้ค่อนข้างอ้อมนะครับ เส้นนี้ใช้ทางหลวง หนึ่งศูนย์แปด เป็นหลัก เส้นนี้ไม่ค่อยโค้งนะครับ วิ่งง่ายนะครับ แต่ค่อนข้างจะอ้อมไกลนิดหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นเส้นทางที่เริ่มต้นจากกรุงเทพนะครับ ก็จะไม่เข้าเชียงใหม่นะครับ ก็จะผ่านนครสวรรค์นะครับ ผ่านอำเภอตากไปแม่สอด แล้วก็ไปแม่เสรียงนะครับ ก็จะเป็นทลหนึ่งศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ
เส้นทางที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์ทลหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ปายเก้าสิบสี่แม่ฮ่องสอนสองศูนย์สาม สองร้อยสามกิโล นำเส้นทางที่ใกล้ที่สุดไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ชมกันนะครับ เป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทาง ปาย ด้านหลังก็เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับจากเชียงใหม่มาอำเภอแม่แตงแล้วเราเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็น หนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับเส้นทางนี้จะโค้งที่สุด มีสามเส้นทางที่ไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะมีเส้นเส้นนี้ใกล้ที่สุดก็คือเส้น ไปอำเภอปาย เส้นที่สองก็จากดอยอินทนนท์ไปขุนยวม แล้วก็เข้าแม่ฮ่องสอนเส้นที่สามก็จะเป็นอำเภอจอมทองอำเภอฮอดอำเภอแม่สะเรียงแล้วก็เข้าอำเภอ ขุนยวมแล้วไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนเส้นนั้นจะไม่ค่อยโค้ง แต่ค่อนข้างอ้อมนะครับ เส้นนั้น เดี๋ยวไปรับชมในคลิปนี้นะครับ ขึ้นไปยังไง
ช่วงนี้ก็จะเริ่มเป็นภูเขาก็จะมีทางโค้งแบบกว้างๆนะครับก็ยังเป็นเขตอำเภอแม่แตงอยู่นะครับช่วงนี้ เส้นทางก็จะเป็นสองช่องจราจรนะครับเป็นสองเลน เป็นเส้นทาง เป็นสวนทางกันนะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ คนที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วจะขึ้น ปายแม่ฮ่องสอนนะครับจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับ เพื่อนๆหรือคนที่ไม่เคย มาอำเภอปายหรือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็สามารถ ดูคลิปนี้ เป็นแนวทางได้นะครับ ปกติเส้นทางมาปายเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามือใหม่ ที่จริงก็อยากแนะนำคือ คือมันสามารถมาได้ครับค่อยๆขับมา บางคนอาจจะกังวลดูคลิปเยอะนะครับว่ามันโค้งเยอะน่ากลัวจริงๆไม่น่ากลัวครับเราค่อยๆขับ ตามมาตรฐานเรานะครับไม่จำเป็นต้องไป ฝืนเร่งเร็วเหมือน คนอื่นนะครับเราก็ขับเอาความชัวร์ของเรานะครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็น เส้นทางหนึ่งทางหลวงหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับจากอำเภอแม่แตงมา อำเภอปายนะครับแล้วก็ไปแม่ฮ่องสอน ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ก็เป็นเส้นทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีระยะทางใกล้ที่สุดแล้วก็จะมีช่วงที่โค้งชันที่สุดนะครับ ช่วงโค้งชันก็จะเป็นช่วงเลยเขตอำเภอแม่แตงมาแล้วนะครับก็จะมีช่วงที่โค้ง หนัก เอส หนักๆก็จะเป็นช่วงของ ห้วยน้ำดังนะครับ ก็จะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับไปอำเภอปาย ส่วนคนที่เมารถนะครับคนขับรถก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้า มีผู้โดยสารมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่ากังวลนะครับต้อง ทานยาครับยาแก้เมาอะไรเนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับ เพราะอาจจะไม่คุ้นชินกับทางโค้งหนักๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ คนขับรถด้วยนะครับโค้งเหวี่ยงหนักๆเนี่ยก็จะเมาได้นะครับส่วนคนขับ ที่ไม่เหวี่ยงก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นจุด เข้าเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะไป เข้าสู่อำเภอปายนะครับ พอไปอีก ช่วงนี้ที่ผมแซงเนี่ยเผอิญตามกันขาวมา สักพักใหญ่เลยนะครับเผอิญมีหกเลนเออมีหกสามเลนนะครับเลนซ้ายว่างผมก็ขึ้นซ้ายเพราะว่าคันขาวเขา ขับอยู่ฝั่งขวานะครับ เราก็มีช่องว่างก็สปีด ขึ้นโค้งช่วงนี้นะครับ เพราะไปด้านหน้าก็จะเป็นสองเลนแล้วครับเห็นไหมปิดแล้วเราต้องใช้จังหวะที่แบบ พอแซงได้เราก็ต้องเร่งสปีดแซงนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่มา จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นเส้นทางที่ โค้งน้อย รองจากมา เส้นปลายนะครับเส้นก็จะ เชียงใหม่อำเภอจอมทองแล้วก็ขึ้นดอยอินทนนท์ไปอำเภอแม่แจ่มก็จะมีโค้งเฉพาะช่วง เข้า ดอยอินทนนท์ไป อำเภอแม่แจ่มนะครับ ช่วง ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับแต่ไม่หนักขนาดนี้ครับถือว่าเบาครับ ก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับคนที่ไปเที่ยวดอยอินทนนท์แล้วก็ผ่านอำเภอแม่แจ่มแล้วก็ไปขุนยวง ดอยแม่อูคอครับโซนโซนนั้นนะครับแล้วก็ไป จังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนเส้นทางที่สามก็จะเป็นเชียงใหม่อำเภอจอมทองไปอำเภอฮอด ผ่านป่าสนนะครับแล้วก็ผ่านอำเภอแม่เสรียงเส้นทางนั้นก็เป็นทางหลวงหนึ่งศูนย์แปดนะครับ จากอำเภอแม่เสรียงก็ไปอำเภอแม่ลาน้อยแล้วก็เข้าอำเภอขุนยวมนะครับแล้วก็ไป จังหวัดแม่ฮ่องสอนเส้นนั้นค่อนข้างอ้อมไกลนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าโค้งไหมโค้งไม่เยอะครับวิ่งสบายครับเส้นนั้นโค้งน้อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่โค้งเลยนะครับวิ่งบนเขามันก็ลัดเลาะไปเพียงว่าความโค้งระดับความโค้งจะมุมกว้างเอสจะกว้างๆนะครับ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งที่ไม่เข้าจุดเริ่มต้นไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่ก็มาจากกรุงเทพนครสวรรค์นะครับผ่านกำแพงเพชรจังหวัดตากจังหวัดตากก็เลี้ยวไป อำเภอฮอดเอออำเภอแม่สอดนะครับแล้วเข้าทลหนึ่งศูนย์ห้านะครับไปท่าสองยางแล้วไปแม่เสรียง แล้วก็เข้าขุนยวมแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนสำหรับคนที่มาจากกรุงเทพที่ ไม่เข้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นเส้นทาง ที่ไม่อ้อมนะครับถ้าวิ่งตรงเลยนะครับ ก็นำมาฝากทุกคนนะครับ
เสื้อ
ช่วงนี้ก็เลยห้วยน้ำดังมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างโค้งหนักโค้ง เอส หนักๆ มีหลายช่วงนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับก่อน ไปถึงอำเภอปายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขา คือลงเขานะครับ ก็จะมีโค้งไปโค้งมาเป็นโค้ง S อยู่ เป็นระยะนะครับ เราก็ขับ ตามหลังคันหน้าไปเรื่อยๆครับ ไม่แซงนะครับ สังเกตก็จะมีเส้นประยาว เอ่อ เส้นทึบยาวไปตลอดนะครับ เนี่ยครับ โค้งไปโค้งมา บางช่วงก็โค้งห่างๆก็มีนะครับ แต่บางช่วงนี่หักเลย ก็มี พอเดินทางมาสักพักหนึ่งก็จะมาถึง แยกนี้ครับ เป็นสามแยกนะครับ สามแยกนี้ก็จะ ถ้าตรงไปนี่ไปอำเภอปายนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ เส้นนี้ ส่วนตัวก็เคยขับไปอยู่ครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็จะผ่าน อำเภอแม่ริมนะครับ มาอำเภอเสมิงนะครับ แล้วก็ไปอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ แล้วก็มาออกแยก
ปายสิบเอ็ดปางมะผ้าห้าสิบ
ก็มาออกแยกสามแยกตรงนี้นะครับ มาบรรจบกับหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ไปอำเภอปายต่อถ้ามาจากกัลยานะครับ อันนี้เป็นตัวอำเภอปายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับ เขตพลุกพล่านนะครับ เขตพลุกพล่านถ้าเป็นแยกเป็นอะไร ก็ต้องชะลอครับ พอรถชุมชนรถชาวบ้านก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ หรือรถนักท่องเที่ยวนะครับ รถค่อนข้างจะ มากกว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ต้องขับระมัดระวังนะครับ อันไหนที่ชะลอได้ก็ชะลอครับ เพราะบาง
ออกใหม่
คันเขาก็ไม่ชะลอครับ ค่อนข้างอันตราย มาถึงอำเภอปายก็จะแวะปั๊มน้ำมันเติมปั๊มน้ำมันที่นี่ครับ เราก็ให้เดินทางจากอำเภอปายไปอำเภอปางมะผ้าแล้วก็ไปตัวเมืองแม่ฮ่องสอนกันต่อนะครับ
เต็มทุกที่
นี่กาสกร
เฮ้ยนี่ไงเธอ
อืม
ปตท เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปเลี้ยวขวา ทลหนึ่งศูนย์เก้าห้าตรงไป แม่ฮ่องสอนร้อยเจ็ดปางมะผ้าสี่สิบสี่กิโล หนึ่งศูนย์เก้าห้า หนึ่งศูนย์เก้าห้า
จากอำเภอปาย ก็จะผ่านจุดนี้ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุด
พักสักครู่
ชมวิวจุดแวะพักจุด
จุดชมวิวกิวลม
พักรถนะครับ ก็สามารถจอดแวะพักได้อันนี้จะเป็นดอยกิ่วลมนะครับ
แม่ฮ่องสอนปางมะผ้า
เป็น มีที่จอดรถนะครับ มีร้านอาหารร้าน คาเฟ่นะครับ แล้วก็มีจุดรับซื้อของฝากนะครับ
ปางมะผ้า
ส่วนมากเขาก็จะมาพัก จอดกันเมื่อสักครู่นะครับ
โอ้นี่ร้านข้าวมันไก่นี่ยังมีอยู่ดิ
เราออกเดินทางมาจากดอยกิ่วลมก็จะ
ข้าวขาหมูแกอร่อยนะเนี่ย
ผ่านอำเภอ
เจ้านี้แหละดูนี้แหละ
ปางมะผ้าก็จะเป็นบริเวณอย่างนี้ บริเวณนี้นะครับอำเภอ
เจ้านี้แน่นอน
ตัวอำเภอปางมะผ้า
ยังอยู่ อำเภอปางมะผ้าตัวเมืองเขา เล็กๆ ตลาด สี่หนึ่ง ทะเบียนรถ ไปเห็นนำหน้ามาตั้งไกลนะ ก็ไปก็ไม่ถึงไหนหรอกเหมือนกันนะ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็มีตลาดนัดเก็บไป มุ่งหน้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ไปลานนา บ้านห้วยเหีย จ่าบูมขวา แม่ฮ่องสอนยี่สิบสี่ขุนยวมเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบหนึ่ง
จากอำเภอปางมะผ้านะครับ ผ่านสามแยก
แม่บอก
ไปบ้านจาบูเลี้ยวขวานะครับอันนี้เลย
อ้าวจุดชมวิวลูกข้าวหลาม
แยกบ้านจาบูมาก็จะ
บ้านลูกข้าวหลามนะ
มีจุด
โอ้ดู
พักรถนะครับ จุด
เราเดินดูเราเดินถ่ายเดิน
แวะซื้อของฝากก็จะเป็น จุดชมวิวลุกข้าวหลามครับบริเวณนี้นะครับ
เดินชมเดินเล่น
ก่อนจะไป
ไหนเข้ามาแล้วโอกาสจะมาไม่ง่าย
ตัวจังหวัด แม่ฮ่องสอนกันต่อนะครับ
จอด
บริเวณนี้ก็สามารถจอดพักมี ร้าน
ตรงถังขยะนี่แหละ
นะครับซื้อ
นี่ชุด
ของกินนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็นจุดซื้อของฝากอีกจุดหนึ่งนะครับ
อ้าว
ลุกข้าวหลามครับบริเวณนี้
เอาลุกข้าวหลามเนี่ย ไหนทะเลหมอก
ไปหมดแล้ว
ไป
อืม
แต่มันบอกค่อย smooth มันมัน
รหัสอะไรนะ
ไหนเออะไรวะ มาดู
อะไรวะ
โอ้ไม่ใช่หก
หกห้าเหรอ
หกห้าหกห้าเฮ้ยหกห้าเก้าหกหกห้า ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไหน
หลายรอบแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว
ไม่ได้แล้ว
เขาก็เนี่ยวะฮะ
เปลี่ยนเหรอหกห้า
จาก
จุดไม่ได้เปลี่ยน
หกห้าหกเก้าไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเปลี่ยนอ่ะ
เออ ไม่ได้เปลี่ยนก็
เขากดสามรอบเลยนะหกห้าหกห้าหกเก้า
อืม หนึ่งนาที ก็ ยังไม่เคยเปลี่ยนนั่นก็รหัสนั่นแหละ
หกห้าห้าหกหรือเปล่า
ไม่ใช่
มุ่งหน้าไปแม่ฮ่องสอน โค้งไปโค้งมายังไม่ ไม่หมด เส้นนี้พี่ขับชินหมดแล้ว เสียดายแม่แตกพี่ถ่ายวิดีโอนั่นบ่ติดว่ะ
เขตนี้ก็จะเป็นเขตจะเข้าตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ก็จะเลย ผ่านปากทางเข้าบ้านรักไทยมานะครับ
ศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ก็จะเป็นเขต จังหวัดตัวตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขานะครับ ไปอีกสักพักหนึ่งครับ ก็ไม่ไกลครับด้านหน้าก็ อันนี้ผมจะใช้เส้นทางที่ ไม่เข้าตัวเมืองครับจะใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองครับเลี้ยวขวานะครับ ก็จะมีซุ้มประตูอยู่ด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็มาถึง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ